อย่าอยู่อย่างกินบุญเก่า อย่าอยู่อย่างกินบุญเก่าวาสนาของเราใครเขาบัญชา
ฮัลโหล พี่ออน อาทิตย์ที่สามพฤษภาว่างไหม
แป้ง พี่มีนัดพอดี
นัดกับใคร นัดกับคนรู้ใจสิท่า
จ้า นัดกับคุณพ่อคุณแม่จะไปยกพระประธานอุโบสถ
สาธุ ลูกกตัญญูดีแท้ อ๋อ วัดกุสาวดี ด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรีหรือเปล่า เขาจะพาเตี่ยกับม้าไปพอดีเลย
แล้วสามพฤษภาเจอกันนะจ๊ะ
แน่นอน บุญใหญ่ใครจะพลาด สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญยกพระประธานอุโบสถ เป็นบุญใหญ่ที่ใครๆก็ปรารถนา ครั้งหนึ่งในชีวิต สาม พฤษภาคมศกนี้ ขอเชิญร่วมพิธี ยกพระประธานอุโบสถ หินหยกอินเดีย องค์ใหญ่ที่สุด หนักสิบตัน ณ วัดกุสาวดี ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เริ่มพิธี สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาที สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม หก สาม แล้วอย่าลืมมาร่วมบุญยกพระประธานอุโบสถด้วยกันนะคะ
อย่าอยู่อย่างกินบุญเก่า อย่าอยู่อย่างกินบุญเก่าวาสนาของเราใครเขาบัญชา